อาจารย์หนูงวดวันที่หนึ่งมีนาคม ให้เลขเด่นบน สี่ หก ชุดสามตัว สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม ห้า สี่ หก เก้า สี่ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หก หก ห้า หก แปด เลขชุดสองตัวบน สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า หก ศูนย์ หก สาม หก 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 แปด ล่างให้เด่นสามกับเก้า ชุดสองตัวล่าง สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า แปด ในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ เลขเด่นบนสามเข้าหลักร้อยบน เก้าเข้าหลักสิบบน ชุดสองตัวบน เก้า ห้า เข้าสองตัวบน ฝันเป็นจริงงวดวันที่หนึ่งมีนาคม ให้เลขเด่น เจ็ด แปด เลขชุดสองตัว เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด ในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ เลขชุดสองตัว ห้า เก้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน เก้า ห้า เจ้าพ่อปากแดงงวดวันที่หนึ่งมีนาคม ให้เลขเด่น เก้า สอง หก เลขชุดสามตัว หนึ่ง สอง หก หก สี่ สอง ห้า หก แปด เลขชุดสองตัว สอง สี่ สี่ สอง สอง หก หก สอง สอง เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก ห้า ห้า หก หก แปด แปด หก ในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ เลขชุดสองตัว สี่ สาม เข้าสองตัวล่าง